ฉันอนุญาตให้พลังแห่งชีวิตและจิตวิญญาณของฉันขับเคลื่อนและล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับคลื่นพลังสนามแม่เหล็กอัจฉริยะแห่งจักรวาลทั้งปวง จากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็น ดวงความรักชาวธาตุน้ำนะเจ้าค่ะ ซึ่งได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะเจ้าค่ะ ซึ่งเราเปิดเป็น Timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าค่ะ เราใจคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจดูความรู้สึกนึกคิด ความปรารถนาและสถานการณ์ของชาวธาตุดินพร้อมทั้งคู่กรณี รวมถึงบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์ พร้อมทั้งคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ขอออกตัวแรงๆนะเจ้าค่ะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมเจ้าค่ะ ไม่ได้ระบุเจาะจงดวงใคร และไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ฟังฟินๆเป็นเพื่อนแก้เหงากันนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของคำทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิตโดนใจตรงจริตตรงใจ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แต่ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเรามาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับดวงความรักชาวธาตุน้ำซึ่งได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนเจ้าค่ะ กับภาพไพ่ที่เห็นเนาะเราจะแบ่งเป็นนะฮะGolden Wheel นะฮะเป็นพลังงานของคู่กรณีของชาวธาตุน้ำ ส่วนGoddess เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ แล้วก็Wheel of the Year เป็นบทสรุปนะแนวโน้มความสัมพันธ์นะเจ้าค่ะ ซึ่งถามว่าคู่กรณีของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรหรอ ก็เนาะมีอีโก้นะ ความรู้สึกผิด ความหลั่นล้า แล้วก็ อัตตาตัวตนนะThe Temper The Emperor นะแล้วก็ ความเสียดายจัง แล้วก็ ความมุ่งมั่น แล้วก็ ความรู้สึกว่า ครอบครัวเนาะ Ten of Cups นะ ครอบครัวของฉัน ความมั่นคงของฉันเนี่ย ซึ่ง มัน หมายถึงนะจะตีความก็คือมันมีความรู้สึกผิด อยู่ในเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดจากความรักที่มันมากกว่าสองคนน่ะ เขาไปเอาคนอื่นมาเอี่ยวกับความสัมพันธ์น่ะจะเป็น The Lover ที่มี3คน ทำให้เรื่องราวของ ความรักก็คงจะมีปัญหา แต่ก็อีโก้นะอีโก้จัดจ้านเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นจากอีโก้นี่แหละ อัตตาตัวตนการเป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์ หรือก็ FC ของเราปรนเปรอเขาจนเสียนิสัยนั่นแหละ นะเพราะ FC ของเราก็คงจะแพ้ทางเขาหน่อยๆแหละถ้าเป็น The Emperor ซึ่งมาคู่กับ Empress ด้วยนะ เขาเป็น The Emperor FC ของเราเป็น The Empress ก็คือคงจะดูแลปฏิบัติเอาใจกันอย่างดีเลยแหละ พระสวามีนะยิ่งกว่าพระบิดาพระมารดาประมาณนั้นอ่ะ นะจน นะนางก็คงจะนี่แหละอีโก้จัดจ้านพอไม่ได้ดังใจขึ้นมาก็คงจะเกิดปัญหาบุบบุบวาบวาบกันแหละก็แต่นางนั่นแหละรู้สึกผิดก็คงจะทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนั่นแหละ นะก็รู้สึกหวงแหน นะห่วงห่วงนะฮะ ก็ แต่ เขาก็มีความรู้สึกนะ เขารู้นะว่าสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องกลับมาหาบ้านอันอบอุ่นของเขามาหาครอบครัวที่แสนดีของเขาเขามีความมุ่งมั่นนะในหัวใจเขาอะ เขารู้นะฮะว่าอะไร อันอาจจะเป็นแค่ความพลั้งเผลอด้วยนะที่เห็นนะถ้าเป็นลักษณะของ Ten of Cups แบบเนี้ยนะแล้วก็มีThe Lover มาอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยวางไม่ได้เนี่ยเอ้ยบ้านฉันบ้านฉันครอบครัวฉันลูกเมียฉันมันรู้นะไม่ใช่มันไม่รู้ คู่กรณีของชาวธาตุน้ำเนี่ยเขารู้แหละว่าใครคือความมั่นคงคนใดใครคือความอบอุ่นนะรู้แหละเนี่ยแต่ก็รออยู่ว่าเนี่ยจะเอาชัยชนะจะเอาธงชัยกลับมาให้แล้ว มีความมุ่งมั่นมีความตื่นรู้ในระดับหนึ่งนะจากเรื่องราวที่ตัวเองเคยทำความทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับเรานะไปเอาคนอื่นมาเอี่ยวความ สัมพันธ์หรืออีกอันหนึ่งก็คืออีโก้นี่แหละที่มันปี๊ด เป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์หรืออีกนัยยะหนึ่งก็ FC ของเรานี่แหละ แพ้ทางเขา ดูแลเอาใจใส่ยิ่งกว่าพระบิดาพระมารดาเลยแหละจะบอกให้เนี่ยถ้าเป็น The Emperor คู่กับ The Empress เนี่ย ดูแลอย่างดีนั่นแหละ นะแล้วก็เป็นเรื่องของอีโก้นี่แหละที่มันนะไม่เนี่ยอีโก้หรือไม่ก็คือ ตอนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปอ่ะที่มีปัญหากันไปนะฮะก็คงจะมีการเว้าวอนเงางอนง้อได้ก็ไม่สนนะง้อได้ก็เจอไม่เอาลัก ก็เลยรู้สึกผิดกับพฤติกรรมของตัวเองไง มันต้องมีปัญหาเรื่องพอมีปัญหากันมันต้องมีการง้องอนกันนั่นแหละ ง้องอนว้าวอนแต่นางก็บอกไม่สนหรอก กูไม่เอาหรอกอารมณ์กำลังหน้ามืดตามัวถ้าเป็น The Lover พลังงานของGolden Wheel จะเป็นพลังงานเชิงลบเนาะไม่เป็นพลังงานดูนี่มีงูด้วยเห็นไหม มันพร้อมจะฉกมันพร้อมจะกัดเลยแหละจะบอกให้เอ้ย ไม่ธรรมดาหรอก นะ มั่วไปจิหนุกไปจินะสุดท้ายก็จะรู้ว่าอีพวกเนี้ยไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่จีรังยั่งยืนหรอก มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาอารมณ์ชั่ววูบชั่ววาบเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะมันหน้ามืดตามัวทำไงได้ง้อได้มันก็ไม่สนมันก็ใส่อีโก้ใส่เราปึ้งใส่เราไม่เอาหรอกไม่สนหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเงี้ยสุดท้ายรู้สึกสำนึกผิดเนี่ยโอ้ยปล่อยวางไม่ได้โอ้ยบ้านฉันบ้านฉันครอบครัวของฉันสุดที่รักแสนดีของฉันเนี่ยสุดท้ายได้รู้ได้นั่นแหละอันนี้มันเป็นความคิดของเขาขึ้นมาเลยนะ ในพลังงานของชาวธาตุน้ำเนี่ยเขารู้ได้คิดของเขาเองแล้วนะตอนเนี้ย คิดได้เลยแหละ รู้แล้วแหละว่าตัวเองผิดถนัด แล้วก็คิดได้คิดออกแล้วด้วยว่าจะกลับมาแล้ว จะกลับเอาชัยชนะเหนือไอ้นี่ไง เหนือความลุ่มหลงของตัวเองเนี่ยหรืออาจจะเป็นชัยชนะเหนืออีโก้นี่แหละ อีโก้นี่แหละ ได้ ก็รู้แล้วเนี่ยบ้านน่ะความมั่นคงอยู่ตรงนี้มันปล่อยไม่ได้ มันเป็นภาพของสี่เหรียญเนี่ยมันปล่อยวางไม่ได้ไงก็มันก็จะไปอ่ะจะไปละไปละตอนง้อมันก็ไม่สนอ่ะไม่สนไม่สนอ่ะตอนง้อมันนั่งมันก็ไม่สนอ่ะแต่สุดท้ายมันได้คิดเองแหละนะฮะนี่คือเป็นพลังงานของคู่กรณีของชาว ธาตุลมนะไอ้ธาตุน้ำโอ้โหพูดผิดพูดถูกธาตุน้ำนะเจ้าค่ะ แล้วทีนี้มาดูพลังงานของ FC ของเราชาวธาตุน้ำกันนะก็ตายทั้งเป็นแหละเอ้ยเจอเขาเทเข้าให้เนี่ยลักษณะแบบนี้มันหน้ามืดตามัวมันคงจะเทให้แหละ เทให้แล้วก็มาง้องอนเขาก็ไม่สนอ่ะ โอ้ยตายทั้งเป็นล้มทั้งยืนบอกได้เลยว่า FC ของเรานี่ปางตาย อาการหนักมากเลยเนี่ยรุ่นประเภทหยอดน้ำข้าวต้มตัวเองได้เลยแหละ ขอโทษนะเจ้าค่ะหัวเราะ นะ ขอโทษด้วยกอดกอดกอดนะ ก็อยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ได้นะ มันโดนปิดตาไว้อะ จะเอายังไงกับชีวิตจะเอายังไงกับชีวิตนะเอ้ยมันมีความผูกพันนะ มันมีความผูกพันอยากจะติดต่อสื่อสารมากมายเลย ในความคิดในสมองคงจะมีคำพูดเยอะแยะอยากจะบรรยายอยากจะอธิบายอยากจะพูดอยากจะอะไร เยอะแยะเต็มไปหมดนะเอาอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้พูดนะมันเป็นรักที่มีที่เป็น เกี่ยวกับ ต่างชาติเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นภาษาแดนไกลนะมีแล้วก็เป็นรักที่มีระยะทาง ด้วยนะตัวแปรตัวหนึ่งนะ ที่นอกเหนือจากที่พูดเมื่อกี้ก็คือเป็น ชาวต่างชาติต่างถิ่นภาษาแดนไกลเป็นรักที่มีระยะทาง ถ้าหรือไม่ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีถ้าไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานคือเกี่ยวกับสอดอนั่นแหละคือเป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์ ถ้าเขาเป็นคนธรรมดานะไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ใช่อภิมหาเศรษฐีไม่ใช่คนมีตังค์ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจใดๆก็คือนิสัยนั่นแหละชอบเป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์ นะหรือถ้าเป็นแค่ผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ชอบข่มสามีอ่ะ แต่จริงๆก็คือสามีนั่นแหละเป็นคนไปปรนเปรอเขาหรือภรรยานี่แหละไปปรนเปรอสามีจนเสียนิสัย มานี้แหละนะฮะซึ่ง พลังงานของ ฝ่าย FC ของเราชาวธาตุน้ำนะก็มันหนักแหละเจอเข้าไปเงี้ยไปง้อไปงอนเขาก็ไม่สนหรอกทำอะไรไม่ได้เลยงงเลยแหละจะบอกให้ ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะเดินยังไงที่เจอสภาพแบบเนี้ย บอกได้เลยแหละล้มทั้งยืนตายทั้งเป็นเลยอ่ะ มีในสมองนี่อยากจะติดต่อสื่อสารอยากจะพูดอยากจะคุยมันคิดถึงไงคิดถึงความผูกพัน คิดถึงวันคืนเก่าๆที่อยู่ด้วยกันมาโอ้ยมันทุกข์ทรมานมันเจ็บปวดเนาะ คิดถึงวันคืนเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกันหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะฮะ เนี่ย สุดท้ายท้ายที่สุดนะ จากเหตุการณ์แบบนี้สามารถปรับสมดุลตัวเองได้ก็บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรอยู่กับงานไปทำมาหากินไปอยู่กับตัวเองไป หาของเหมือนกับจะอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็จะหา อะไรดีๆให้กับตัวเองอ่ะ หาอะไรดีๆให้กับตัวเองให้ของขวัญกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองอย่างเงี้ย คือสามารถยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้วอ่ะ สามารถปล่อยวางมุ่งมั่นในการทำมาหากินไปละ อยู่ด้วยอยู่อย่างเลอค่าไปเรียบร้อยแล้วอ่ะนะสำหรับชาว ธาตุน้ำนะคะก็สามารถหลังจากแรกๆก็โอ้ยบอกได้เลยว่าตายทั้งเป็นล้มทั้งยืนความผูกพันเนี่ย เนี่ยความผูกพันที่เขารู้สึกอย่างนี้ก็คงจะเป็นความผูกพันนั่นแหละ ถ้าคนรู้สึกผูกพันเขาก็ต้องรู้สึกเหมือนกันนั่นแหละเขาถึงได้คิดได้อยากจะกลับมานะอยากจะกลับมาเพราะมันปล่อยวางไม่ได้เนี่ย รู้แล้วว่าความมั่นคงบ้านที่อบอุ่นบ้านแห่งความรักบ้านที่แสนดีของฉันคือที่ไหนเนี่ยนะซึ่งมันก็เป็นความผูกพันอย่างเงี้ยแต่ FC ของเรานั้นนะก็สามารถอยู่ได้นะ หาให้รางวัลให้ของขวัญกับตัวเองได้แล้วอ่ะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองลุกขึ้นมารักในเกียรติรักในศักดิ์ศรีของตัวเองเรียบร้อยแล้วอ่ะ นะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่น่ารักมากนะคะสำหรับชาว ธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีแต่ช่วงแรกๆโอ้ยไม่ บอกได้เลยแหละไปง้องอนเขาเนี่ยเขาก็ทำเจอะใส่เนี่ยเอ้ยเนี่ยเพราะว่ามันทำใจไม่ได้ ลักษณะแบบนี้คือโดนเทไงเป็น Tower นะคะภาพเนี้ย โดนเทมันทำใจยังไม่ได้แรกๆไม่จะเอายังไง อยากจะคุยอยากติดต่อสื่อสารอยากจะระบายอยากจะเคลียร์อยากจะอะไรนะก็ไปเง้างอนเขานั่นแหละสุดท้ายแหมมันไม่สนแรกๆอ่ะคนมันกำลัง มัวเมาอ่ะ ที่เราบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนั่นแหละแต่สุดท้ายก็ดีค่ะอยู่ได้แล้วทีนี้มาดูนะฮะแนวโน้มความสัมพันธ์จบไปแล้วนะ จบไปแล้วจบไปแล้วระหว่างเรามันจบไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วThe Emperor มาทั้งสองอันอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าสำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ยอีโก้มันจะรุ่นไหนอ่ะ อัตราตัวตนความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมันจะขนาดไหน มาทั้งตัวตนแล้วมาทั้งบทแนวโน้มความสัมพันธ์นะทะเลาะกันเลยแหละตีกันแรกๆอ่ะ ตีในสมองตัวเองเลยแหละ จะเอาไงหรืออีกในย่านหนึ่งนะถ้าไม่ตีตัวเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับอาจจะมีปัญหามาจากปัจจัยของ คนรอบข้างได้นะเป็นปัจจัยถ้าไม่ใช่ปัญหาคนรอบข้างก็ตัวเขาเองนี่แหละ ตีกับตัวเองเพราะบอกละ จบแล้วจบแล้วจบไปแล้วเรื่องของเรามันจบไปแล้วก็เทเข้าไปซะจน เทเขาอะ เทเขาแล้วตัวเองก็นั่งรู้สึกผิดอะ คิดดูแล้วกันตัวเองยังรู้สึกผิดแล้วเพื่อนจะเจ็บแค่ไหนแล้วพี่นะเนี่ย ก็นี่แหละจบแล้วจบแล้วมันเป็นเดทไงคะจบแล้วจบแล้วจบแล้วเนี่ยก็ทะเลาะกับตัวเองก็ทะเลาะกับตัวเองนั่นแหละหรือไม่ก็อาจจะเป็นจาก คนรอบข้างที่มีปัญหานะฮะ ซึ่งเราดูว่าน่าจะเป็นตัวเองนั่นแหละตีกับตัวเองมากกว่านะพอบอกตัวเองว่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วนะสุดท้ายท้ายที่สุดนะ บอกว่าจบยังไงจบยังไงในสมองมันไม่จบไงในสมองมันไม่จบอ่ะ มันเป็นเรื่องเดียวกันมันไม่จบก็ได้แต่แอบส่องแอบมองอยากจะพูดคุยเป็นเหมือนกันเลยนะ คุณก็อยากจะคุยกับเขาเขาก็อยากจะคุยกับคุณนะบทสรุปอ่ะ สรุปอ่ะอยากจะติดต่อสื่อสารอยากจะพูดคุยสุดท้ายเนี่ยก็จะมานะ ซึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์กับความคิดของเขามันไปในทางเดียวกันนะคะ เขาก็จะมา มาแล้วเนี่ยจะเอาชัยชนะเหนือชัยชนะมีชัยชนะเหนือไอ้ความลุ่มหลงของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาแล้วเนี่ยลงเรือมาแล้วบ้านของฉันเนี่ย อันนี้เป็น10ถ้วยอันนี้ก็10ถ้วยค่ะ บ้านของฉันบ้านแห่งความอบอุ่นของฉันรู้แล้วเนี่ย รู้แล้วก็คงจะเป็นมีแนวโน้มมากๆเลยนะว่าส่วนมากอะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เป็นสามีภรรยากันมากๆเลยนะฮะ หรือไม่ถ้าไม่ใช่สามีภรรยาก็คู่รักกันดีๆนี่แหละ นี่แหละก็คงจะมีหมายมั่นปั้นมือกันจะแต่งงานเลยแหละคิดว่านะ จะมีถึงขั้นว่าจะแต่งงานกันแล้วแหละ แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ แต่ว่าสุดท้ายท้ายที่สุดน่ะก็จะได้นั่นแหละค่ะ บทสรุปก็คือ happy ending นั่นแหละมันจะมีการหันหัวเรือมาแล้วล่ะจะลงเรือแล้ว บ้านของฉันบ้านแห่งที่บ้านสุดที่รักของฉันเขาก็รู้ได้รู้ตื่นรู้แหละบทสรุปก็ออกมาสวยแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือน่าชื่นชมก็คือพลังงานของ ชาวธาตุน้ำก็คือสามารถให้รางวัลกับตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว ยืนอยู่ด้วยลำแข้งตัวเองและจากแรกๆที่โดนเทแบบ นะล้มทั้งยืนนะไม่เป็นท่าเลยแหละบอกได้เลยว่าอาการปางตายนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะแต่ก็สามารถนะตอนนี้ก็คือบอกตัวเองว่าทำงานไปมุ่งมั่นทำมาหากินไปอยู่กับตัวเองไปอยู่กับตัวเองไปไม่ต้องสนอกสนใจให้รางวัลกับตัวเองอยู่กับตัวเองได้แล้ว ก็เป็นเหมือนที่เราแนะนำประจำก็ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยมากนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะไม่ดูคำแนะนำ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรพูดเยอะภาพมัน ชัดๆอยู่แล้วว่า อย่างน้อยก็นะเขาก็จะมาแหละ อยากบางดวงชะตาก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาก่อนเนาะ อันนี้ถ้าพูดสรุปบทสรุปละเอียดเนาะ บางดวงชะตานั้นคือ กำลังจะเดินทางกลับมา จะมีการหันหัวเรือมาแล้วก็คือได้คิดได้จะมาแล้วบางดวงชะตาจะได้แค่การสื่อสารก่อน จากการสื่อสารก่อนแต่บางดวงชะตาก็อาจจะแค่ส่องแค่มองอยู่นะแค่ส่องแค่มอง ทำอะไรยังไม่ได้แค่ส่องแค่มองอีโก้มันค้ำคอไง ความผิดมันค้ำคอน่ะ ได้แค่ส่องแค่มองยังไม่กล้าทำอะไรยังไม่กล้า take action นะส่วนบางดวงชะตาอาจจะกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่อะนะบทสรุปเนี่ยมันสามารถนะฮะมันจะไม่เหมือนกันนะคะบทสรุปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าการเดินทางของดวงชะตาของแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันบางคนจะอาจอยู่ในช่วงกำลังทะเลาะกับตัวเอง ก็ได้เงี้ยนะฮะ บางคู่บางดวงชะตาอาจจะได้แค่สองแค่สองก่อนสอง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 เล่ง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 มันตัดใจไม่ได้ไงแต่ทำเล่นเยอะไว้ไงทำใหญ่เล่นเล่นใหญ่ไว้เยอะอ่ะ เล่นใหญ่ไว้เล่นใหญ่ไว้มันหนักนะเนี่ยเขามาง้อมางอนมันยังไม่สนเนี่ย เทเขาแล้วก็ไปพูดโอ้ยเนี่ย นี่แหละมันก็เลยแต่มันจะมีบางดวงชะตานะคะที่มาแล้วเริ่มละบางดวงชะตาก็ติดต่อสื่อสารมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็ภาษามันก็ไปในทิศทางเดียวกันกับความคิดของเขานะสถานการณ์ของเขาที่เขารู้แล้วแหละ ว่าอะไรคืออะไร ความลุ่มหลงมันคืออะไรอีโก้ของเขามันเป็นยังไงเนี่ยเขารู้แล้วจึงได้ทะเลาะกับตัวเองในเนี่ยแรกๆคือมีการทะเลาะกันแหละทะเลาะกับตัวเองแหละนะฮะทีนี้ มันก็มีคำว่า polarity ก็คือการเรียนรู้นั่นแหละนะประสบการณ์ การเรียนรู้ความ สุขจากความทุกข์มาก่อนการเรียนรู้ในการที่จะ ประสบความสำเร็จจากความล้มเหลวมาก่อนเนี่ยก็เหมือนได้การเรียนรู้เกิดขึ้นกับเขานั่นแหละ จากการที่เขาทำอาจจะ เผลอหรืออะไรที่ทำให้มีปัญหาเรื่องคนที่ ความรักที่มากกว่าสองคนเป็นปัญหาให้เกิดมามีความบาดเจ็บในครอบครัวก็เป็นการเรียนรู้ของเขาอ่ะ อาจจะเป็นทั้งเราทั้งเขาแหละแต่รู้สึกว่าพลังงานของ ชาวธาตุน้ำนั้นพลังงานสวยนะก็คงจะเป็นบทเรียนที่ได้เจออีกเทแบบเจ็บๆนี่แหละเจ็บนี่อีกนานนั่นแหละ นะล้มทั้งยืนตายทั้งเป็นนะ แต่ก็สามารถลุกขึ้นมายืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเองก็ถือว่าสวยมากก็ปรบมือให้ค่ะนะคะแล้วก็ให้รู้ไว้อะค่ะว่าคุณมีแรงดึงดูดค่ะคุณมีแรงดึงดูดเขา passion ความที่เราจะบอกแล้วว่าถ้าเราสามารถลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้ให้ของขวัญกับตัวเองรักในเกียรติในศักดิ์ศรีตัวเองเติมเต็มตัวเองอ่ะเนี่ย เป็นพลังงานของการเติมเต็มตัวเองได้อย่างสวยงามมากนะอันนี้ก็เป็น10เหรียญนะหาความมั่นคงให้กับตัวเองหาของขวัญให้กับตัวเองได้แล้วเนี่ยรักในเกียรตินี้ The Empress น่ะเป็นพลังงานสวยมากๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเราก็จะมีแรงดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนเนี่ยให้รู้ว่าคุณนั้นน่ะมี แรงดึงดูดเนี่ยมันมาในทิศทางเดียวกันนะแล้วก็คุณนั้นแสนดีมี แรงดึงดูดแล้วก็มีความน่ารักมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะนะพลังงานก็มาในทิศทางเดียวกันก็สามารถร้องขอได้ค่ะช่วงที่ยังไม่ complete ช่วงที่เขาให้เขาทำจิตทำใจเนี่ยทะเลาะกับตัวเองมั้งบางดวงชะตานะทะเลาะกับตัวเองอยู่หรือมีปัจจัยภายนอกที่เขาต้องเคลียร์อย่างเงี้ย นะช่วงที่รอก็เราก็ทำกระดานความฝันรอไว้ก่อนได้ค่ะ รอไว้ก่อนได้เลยประมาณนี้นะคะเพื่อเป้าหมายบนพื้นฐานของความสุขเนี่ย เขาสุดท้ายเขาก็จะได้รู้ตื่นรู้ได้คิดเนี่ย แต่ว่ามันก็โอเคมากชอบนะคะพลังงานออกมา สวยมากๆค่ะนะทั้ง The Empress ทั้ง10เหรียญนี่มันบ่งบอกถึงความมั่นคงบ่งบอกถึงความแสนดีที่เราสามารถยืนหยัดแล้วถ้าเรายืนหยัดได้แบบนี้แล้วไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณทำตัวเป็น gift คุณก็จะได้ gift อันเลอค่าจริงๆค่ะคุณนะแสนดีคุณเป็น The Empress เนี่ยฮะผู้เลอค่าผู้แสนดีพลังงานของคุณสวยขนาดนี้รับรองค่ะ สุดท้ายท้ายที่สุดคุณก็จะได้ The Emperor ของคุณกลับคืนมาแน่นอนค่ะนะถ้าเราอยู่ในพลังงานสวยๆแบบนี้ได้ไม่ต้องกลัวค่ะ จะช้าจะเร็วมันอยู่ที่ Divine Timing ค่ะมันอาจจะมีตัวแปรที่ Divine Timing คืออะไรให้เขาตื่นรู้อะค่ะ ให้เขาได้ตื่นรู้ให้เขาได้เลิกกับทะเลาะกับเองเลิกตัดอีโก้กับตัวเองหรือละเลิกกิเลสตัณหาของเขาเนี่ยนะก็อยู่อย่างสวยๆได้แบบนี้ก็ถือว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะคุณรู้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะมันคุ้มค่าในการที่จะรอคอย waiting for อย่างเงี้ย นะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยมากเช่นกันนะคะสำหรับชาว ธาตุ น้ำทั้งหลายนะคะก็ขอปรบมือให้ค่ะขอแสดงความชื่นชมกับพลังงานแสนสวยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าในท้ายที่สุดมันก็ happy ending อย่างนี้แน่นอนเพราะว่าความสุขมันเกิดที่ขึ้นมันเกิดในหัวใจของคุณแล้วค่ะเมื่อความสุขมันเกิดในหัวใจของเราเรียบร้อยแล้วเราสามารถยืนหยัดด้วยตัวของตัวเองแล้วรับรองค่ะ ในท้ายที่สุดเมื่อเขาสามารถปรับสมดุลตัวเองได้เนี่ยเขาก็จะกลับมาเพราะว่ามันบ่งบอกถึงความแสนดีของคุณคืออะไร passion belief แล้วก็ attention attraction มันบ่งบอกถึงเนี่ยคุณสามารถดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเรียบร้อยแล้วเป็นการนะเหมือน กับที่เราย้ำอยู่ประจำแต่วันนี้เราไม่เคยอ่านพลังงานของ FC เราเพิ่งมาอ่านในราศีในพลังงานของธาตุซึ่งถือว่ายอมรับมากเลยว่าสวยมากๆเลย ปิติยินดีด้วยอย่างมากๆเลยนะคะก็ขออวยชัยอวยพรให้ Divine Timing นะคะมาถึงในเวลาอันใกล้จะได้ Happy Ending กันทุกๆท่านเลยนะเจ้าค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำขอบคุณสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe 1การแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ